สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมา unbox นะครับ ไมค์ Boya นะครับ ซึ่งอันนี้สั่งมาจาก ใน Lazada นะครับ นี่นะครับ มาเดี๋ยวมาดูกันนะครับเป็นยังไง นะครับ ก็ มี ขอขอบคุณที่มาอุดหนุนนะครับ แล้วแวะมาใหม่สินค้าถูกใจรบกวนกดดาวให้ด้วยค่ะ นะครับ ก็จะมีบอกไว้ นี่ก็จะเป็นใบเสร็จนะครับ ใบเสร็จ นี่ก็ อันนี้เดี๋ยวมาดูนะครับ ก็แกะครับ ตัดเลยครับ นี่นะครับ อันนี้เป็นของแท้ครับ ซื้อจาก Boya Thailand ครับ ประกันสองปีนะครับ เดี๋ยวเขาแกะต่อครับ ครับ อ๋อ นี่นะครับ นี่ก็นะครับ ก็จะเป็นรุ่นนะครับ บี วาย ขีด เอ็ม หนึ่ง นะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าในซองแพ็กเกจที่เขาให้มาเป็นยังไงครับ นี่ก็เป็นคู่มือนะครับ กับ น่าจะเป็นใบรับประกันนะครับ มาดูนะครับ อันนี้ยาวหกเมตรนะครับ เดี๋ยวเขาจะมีอุปกรณ์ อันนี้เป็นซองกันชื้นให้มานะครับ แล้วก็มีอันนี้ก็เป็น สายยาวหกเมตรนะครับ แล้วก็อันนี้ก็เป็น ตัวไมค์นะครับ แล้วก็แถมตัวครอบตรงนี้มาให้ นะครับ แล้วก็นี่ตัวคลิปหนีบ มีฐานมาให้ด้วยนะครับ นี่ก็เป็นแจ็ค นะครับ เดี๋ยว ถ้าตรงนี้เนี่ยดูจากเนื้อวัสดุนะครับ แล้วก็ดูจาก สัมผัสนะครับ ก็ถือว่าโอเคนะครับ นี่ก็มีสวิตช์ ไมค์ครับ ก็โดยรวมนะครับ จากการที่สัมผัสตัวสินค้านะครับ แล้วก็ ต่างๆตรงนี้นะครับ ก็ถือว่าโอเคนะครับ เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวต้องมาดูการใช้งานอีกทีหนึ่งนะครับ ว่าจะโอเคมากน้อยยังไงนะครับ